สวัสดีค่ะ วันนี้ VERYWIGS นะคะ ก็จะเอาไอเทมนะคะที่ร้อนแรงที่สุดในร้านนะคะ ตอนนี้เลยก็คือชิ้นนี้เลยนะคะ ก็คือแฮร์พีชปิดผมบางเสริมผมหนานะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาผมหงอกนะคะแล้วไม่อยากใช้สารเคมีในการย้อมนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้มาเป็นตัวช่วยในการปกปิดผมหงอกได้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะแม่ค้าขอแนะนำตัวพื้นงานของเขานะคะ ตัวนี้ความลึกจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า นิ้ว ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ ห้า นิ้ว ความยาวเส้นผมนะคะ วัดจากกลางศีรษะจนถึงปลายสไลด์นะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบแปด นิ้วค่ะมาพร้อมกับกิ๊บบ็อกแบ็กทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ สามารถเย็บเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่เห็นว่ามันน้อยไปสามารถเย็บเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นงานทอมือ Full Silk นะคะ หนังศีรษะเสมือนจริงสุขภาพดีเต็มพื้นงานนะคะ สามารถไดเปลี่ยนแสกได้ค่ะ แสกกลางแสกข้างคือสามารถไดได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมาติดให้ดูนะคะค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะแม่ค้าไดเป็นแสกข้างไว้นะคะ ตามแสกของแม่ค้านะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดแสกกลางก็สามารถไดเป็นแสกกลางได้นะคะทาบลงไปแบบนี้แล้วก็ติดกิ๊บให้ครบค่ะ ลูกค้าท่านใดที่เย็บกิ๊บเพิ่มเติมนะคะ ก็ต้องติดกิ๊บให้ครบนะคะ พยายามดึงพื้นงานให้ตึงนะคะ เวลาใส่แล้วมันจะไม่พองค่ะ นี่ค่ะ คือวิธีการติดวิธีการใส่ง่ายมากๆเลย จากนั้นเดี๋ยวแม่ค้าจะไปเซ็ตผมด้วยการหวีก่อนเลยนะคะ หวีที่แม่ค้าใช้จะเป็นหวีสับหวีวิกโดยเฉพาะนะคะ วิกหรือว่าแฮร์พีชได้หมดเลยได้ทั้งเส้นไหมแล้วก็ผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะหวีไปนะคะ จัดแต่งทรงผมให้เรียบร้อยก่อนไม่ให้ผมพันกันนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยถนอมเส้นผมด้วยค่ะ แม่ค้าก็หวีเข้าทรงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีลูกค้าทักแม่ค้ามาเยอะมากเลยว่าแฮร์พีชเนี่ยสามารถติดกิ๊บเพิ่มเติมได้ไหมเดี๋ยวแม่ค้าจะมาติดกิ๊บให้ดูนะคะว่ามันติดได้ค่ะ ก็ติดกิ๊บไปเลยปกติแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ติดกิ๊บได้เลย หลังจากติดกิ๊บแล้วเรียบร้อยนะคะ แม่ค้าจะมาหนีบให้ชมนะคะ ค่ะ อันนี้จะม้วนลอนให้ดูนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากย้อมผมสามารถย้อมได้นะคะ ทำได้เหมือนผมของเราแท้ๆเลยนะ ลูกค้าสามารถนำไปตัดแต่งเพิ่มเติมได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเซตทรงใช้ไดร์หรือว่าใช้ที่หนีบผม หรือว่าจะเป็นการย้อมผมลูกค้าก็สามารถออกแบบสไตล์ของตัวเองได้เลยนะคะ และความยาวประมาณ สิบแปด นิ้วนะคะ เวลาแม่ค้าใส่ก็อยู่ประมาณอกบนนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่อยากวัดเองที่บ้านสามารถใช้สายวัดนะคะ วัดจากกลางศีรษะลงมาประมาณ สิบแปด นิ้วค่ะ ก่อนจากไปนะคะแม่ค้าจะให้ดูหนังศีรษะเสมือนจริงนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจก็สั่งซื้อกับ VERYWIGS ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ